พี่น้องก่อนทักทายจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์คนเก่าคนเดิมครับพี่น้องเพิ่มเติมมือนี้ป้าดีใจหลาย วันนี้หน้าเวทีสนุกไหมฮะ สนุกบ่ สนุกเหรอน้องงานฟรีแหมชมฟรี <laughs> ดีใจมากมายครับพี่น้องมือนี้โตโยต้าสระบุรีครับพี่น้องเอาโตเกียวมิวสิกวันนี้มาสร้างความสนุกสนานนะครับม่วนซื่นโฮเซลในวันนี้ดีใจแห้งครับพี่น้องมือนี้มาให้กำลังใจซึ่งกันและกัน วันนี้มายกค่ายมาหมดครับทุกคนเลย ยกครับพี่น้องครับมางาน Hilux Festival อ๋อเดี๋ยวช่วงนี้เขาจะถ่ายรูปเนาะมือนี้ต้องขอบคุณงาน Hilux Festival เด้อพี่น้องเด้อยอดกระบะขวัญใจมหาชนนะครับผมเดี๋ยวเชิญทีมผู้บริหารขึ้นมาถ่ายรูปกันกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พร้อมแดนเซอร์หนุ่มหล่อกระจิกกระจิกกระจะอากระจ้ากระจ้า
ใช่แล้วค่ะนะคะ
ว้า ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ยชอบค่ะอ้ายเอื้อยชอบอ้าย
ที่
เอื้อยชอบอ้าย
ค่อยตกใจว่าเจ้าเสียงดังด้วย
นะ
เอาละค่ะ
สวัสดีฮะสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
นะคะโอ้โห
โอ้ยนี่รู้ไหมคะว่าทุกคนเนี่ยมารอกันตั้งแต่ตีสองนะคะ
ค่ะ
ตีสองของวันไหนครับ
ของเมื่อวานค่ะ
ของวันวันแรกจัดงานค่ะ
เลยเหรอฮะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเลยค่ะ
ตีสองใช่คนประดับไฟอยู่ในงานไหม
เอ้ยรู้
เขารู้ทันเขารู้ทันหมดเลยนะคะ
รู้ด้วยนะ รู้ทันกันหมดเลยค่ะ
เอาละค่ะวันนี้มาต้อนรับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เยอะมากๆเลยเพราะฉะนั้นแล้วต้องขออนุญาตให้คณะผู้บริหารได้มาถ่ายรูปสักนิดหนึ่งนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปค่ะต้องขอเรียนเชิญค่ะคุณสิริวัลบุญวิสุทธ์ค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดด้านบนเวทีค่ะและก็ขอเรียนเชิญคุณพีบุญวิสุทธ์ค่ะผู้บริหารบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดด้านบนเวทีเช่นกันค่ะ
ครับ ครับ
ขอเรียนเชิญค่ะผู้บริหารใจดีของเรานะคะที่ทำให้พวกเราได้เจอกันนะคะกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นั่นเองขออนุญาตเป็นการเซลฟี่นะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ทุกคนค่ะชูไม้ชูมือขึ้นสูงสูงเลยค่ะ
อ่า ด้านหลังด้านหลังขยับมาเด้อนี่
หนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปร่วมกันครับ
เย้
เย้ ชูค้างมาเลยนะคะขอ mini heart หน่อย
ขอ mini heart ค่ะ mini heart
mini heart หน่อยขอหัวใจหน่อยค่ะหนึ่งสองสาม
เย้
เย้ โอเคเดี๋ยวอยู่ที่เดิมเลยนะคะแล้วก็ลำดับต่อไปนะคะต้องขอเรียนเชิญค่ะคณะผู้บริหารนะคะของทางบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดด้านบนเวทีค่ะ
เรียนเชิญเลยค่ะโอ้ยสนุกสนานนะคะม่วนจอยมากๆเลยทีเดียว
เชิญเลยค่ะ จริงๆต้องบอกว่าทางนอกจากชาวสระบุรีเป็นแฟนคลับแล้วทางโตโยต้าสระบุรีก็เป็นแฟนคลับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะกับทางโตเกียวมิวสิกเช่นกันค่ะ
ใช่แล้วนะคะโอเคเช่นเคยนะคะทุกคนค่ะชูสองมือเลยค่ะชูสองมือเลย
นะคะ หนึ่งสองสามเย้ นะคะอ่าเดี๋ยววิดีโอวิดีโอค่ะวิดีโอ
เดี๋ยว นะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะอีกหนึ่งช็อตของเรานะคะต้องขอเชิญค่ะนะคะทีมน้องๆนะคะจากทางผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ของเรานะคะให้เกียรติในการถ่ายภาพเป็นที่ระลึก
ใช่แล้วค่ะเป็นศิลปินของทางโตเกียวมิวสิกนะคะ เชิญเลยค่ะ
เชิญเลยค่ะ
มาเลยค่ะ เชิญเลยค่ะนะคะ เชิญเลยค่ะแดนเซอร์อุ้ยหุ่นมาดแมนมากเลยนะคะแดนเซอร์นะคะ
อันที่เห็นคือซิกแพคจริงนะฮะ
เจ้า <laughs> น้ำลายไหลเลยค่ะ <laughs> โอเค
โอเค
เอาละค่ะเหมือนเดิมเลยนะคะ
โอ้โห
ทุกท่านค่ะเหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวขออนุญาตนะคะให้ตากล้องของเราจัดภาพสักนิดหนึ่งนะคะจะได้ออกมาสวยงามโอเคไหมคะ
ค่ะ โอเคค่ะ
อ่าได้
ได้ไหมคะ นะคะ เอาละค่ะ
อ่า
ด้านหลังด้านหลังเตรียมทาลิปสติกรอเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ แฟนๆด้านหลังทาลิปสติกรอเลย
อ่ะทุกคนคะชูมือขึ้นสูงสูงเลยค่ะหนึ่งสองสามเย้
หนึ่งสองสาม เย้ ภาพสวยงามมากๆเลยทีเดียวค่ะนะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วต้องกราบขอบพระคุณนะคะ คุณสิริวัลบุญวิสุทธ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัดค่ะ และต้องขอบคุณคุณพีมบุญวิสุทธ์ค่ะ ผู้บริหารบริษัทโตโยต้าสระบุรีจำกัด และคณะผู้บริหารทุกท่านด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห เอาละพร้อมไหมคะ
พร้อมมากๆฮะ
คือหล่อหล่อมากเลยนะคะ
ตัวจริงหล่อไหมนี่
หล่อหล่อกว่าทีวีอีก
เออ หล่อ
เอาแคบเอาแคบหมูมาฝากบอ
แน่คือบอสื่อได้กูกันติ๊กตอกสัน
ซื้ออยู่ ซื้ออยู่
ผู้ใดเขาสีหอบมาแล้วนอน
เออ
นึกว่าวันนี้จะเอากาแฟฟินแลนด์คาเฟ่มาฝากนะนี่
แคบหมูเนาะ
แอบเป็นไงแฟนคลับตัวจริง
เออเป็นไง
ถ้าต้องบินไปกินอยู่อุดรนะครับตอนนี้
ต้องไปอุดรเหรอคะ
ต้องบินไปกินเค้กลอดช่อง
เดินขอนั่งรถไปด้วย
เออไม่เค
ขอนั่งรถทัวร์ไปกับแดนเซอร์นะคะ
ได้ครับผม
โอเคค่ะนะอ่ะเรายกความสนุกตรงนี้ต่อนะคะให้กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ต่อเลยค่ะ
ค่ะ เย้
วันนี้ขอขอบคุณทางทีมงานโตโยต้าสระบุรีน้ำเด้อครับไปอาจารย์นักดนตรี